ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวอีสานพลัดถิ่นจ้ะ มื้อนี้ว่างจากการทำงานจ้ะ เลิกงาน 5 โมงเช้ามื้อนี้กลับมาบ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิจ้ะพี่น้อง เริ่มอากาศหนาวเริ่มจะหมดไปจ้ะ อากาศร้อนก็เริ่มจะเข้ามา แต่ว่ามันก็เป็นช่วงในฤดูแปรปรวนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็แดด บางมื้อก็ฝนตก หิมะตกแน่ แดดออกแน่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักจ้ะ <laughs> สวนผักน้อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง สวนผักต่างแดน เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีกายพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาไปชม แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ปลูกผักเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ ยังบ่ทันได้ร้อน มันยังปลูกบ่ทันได้ได้จ้ะ ปลูกไปผักก็ตาย เอาออกมาก็บ่ได้นะผักเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงผักจ้ะ แปลงผักน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แปลงผักเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีกายนี่จ้ะ เอาหน้าต่างเก่ามาเฮ็ด แฟนเพิ่นเฮ็ดให้ ก็บ่ได้ลงทุนหลายปานใดเด้พี่น้อง เพราะว่าอุปกรณ์เฮามีเกือบครบหมดทุกอย่างนะจ้ะ ซื้อแน่แต่ก็พวกเป็นน็อต เป็นหลังคาจ้ะ ที่ได้ซื้อเนาะ นอกนั้นก็เฮามีอุปกรณ์เก่าเฮานะจ้ะ ก็เลยเอามาทาสีใหม่แล้วก็เฮ็ดเป็นบ้านผักนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในจ้ะ แต่ว่าบ่มีผักในตอนนี้น่ะ เพราะว่าผักเพิ่น ผักตายหมดแล้วจ้ะ ปลูกได้หลายหลายพี่น้องจ้า นี่ก็ผักชี นี่บักพริก นี่อิหยังเนี่ย ผักอีตู่ ประมาณเดือนเมษาพฤษภาจ้ะ ถึงจะลงดิน พรวนดินใหม่ให้เพิ่น แล้วก็เตรียมหน้าดินนั่นนะ เตรียมหน้าดินแล้วก็จะซื้อขี้ดินมาใส่เคิ่งหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็เอาขี้ม้าพี่น้องจ๋า ขี้ม้าเฮาหาได้ง่ายเนาะ ก็เลยเอาขี้ม้ามาใส่นี่งามงาม ใส่ขี้ม้าเข้าไปเทื่อเดียวจ้ะพี่น้อง ผักเฮานี่ 2-3 เดือนเก็บกินได้นี่แบบ เก็บกินบ่ทันนะแหม โหระพาปีกายนี่เก็บกินก็บ่ทันจ้ะ ผักอีตู่ก็แม่น บักพริกก็งามงาม ปีกายนี่ใส่ขี้ม้าเข้าไป ปีนี้ก็เลยว่าสิลองเบิ่งเอาขี้ม้ามาใส่ <laughs> งามอีหลีจ้ะ แปลงผักเล็กๆ น้อยๆ นี่ละจ้าบรรยากาศข้างนอก มื้อนี้ลมแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ ลมแฮงอีหลีจ้ะ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเว้าเล่นเด้ 3 องศาจ้ามื้อนี้ แต่ว่าลม แต่กะพาลูกออกมาเล่นข้างนอก เพราะว่าต้องให้เพิ่นออกมาเล่นข้างนอกแหน่ บ่ซั้นอยู่แต่ข้างในบ้านมันก็บ่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ หลังจากที่หิมะทับเพิ่นไปนาน เพิ่นก็เริ่มมาเห็นใบแล้วพี่น้องจ๋า ลูกชายใหญ่เล่น <laughs> บาสเตียน สนุกปะครับ มา มาไปเบิ่งน้องก่อนนะลูกเด้อ หนาวบ่ บ่หนาวบ่ครับ เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งออสการ์ก่อนเด้อ น้องนอนบ่ ไปเบิ่งลูกชายอีกคนจ้ะ ต้นหิมะ ต้นไอ้คริสต์มาสพี่น้อง ลูกชายหล่า 6 เดือนจ้า เบิ่งเพิ่นหลับ หลับหลับตื่นตื่น อยู่นี่บ่มีลมนะจ้ะ ลมบ่พัด เพราะว่ามันเป็นชานบ้านน่ะนะ โอ้ย ลมแฮงอีหลี เบิ่งดูพุ่นน่ะ บักหล่าก็เล่นได้เสยอยู่ข้างนอก บาสเตียน เฮ็ดหยังครับ ครับ เฮ็ดหยังลูก โอ้ย เย็ดจะโหดเลยบ่ลูก
Ja, men det är så.
อืม
Lite hårdare.
หรอ
Så jag vill ha det.
โอเค Måste man ha spaden då?
Båda sitter fast.
หนูยืมของแม่บ่ แม่มีอยู่ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
Då kan visa dig.
Jag vet, men du kan låna min. Bastian, jag har den, spaden om du vill låna. Eller? เพิ่นอยากยืม เพิ่นอยากยืมแนวพรวนดิน นี่เด้ของหนูนี่ เห็นบ่นี่ สีแดงเป็นแรกคุณต้นนะลูก <laughs> นั่นแหละ เอาไปเลย หนูเอามาไว้ในสวนผักแม่ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่ <laughs> แนะนำแปลงผักไปแล้วนะจ๊ะ เล็กๆ น้อยๆ มื้อนี้เนาะ พอได้มีคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันจ้ะ เล็กๆ น้อยๆ สวนผักน้อยๆ นะจ๊ะ อยู่สวีเดนนี่เองพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมติดตามนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ช่องสาวอีสานพลัดถิ่นนะคะ มื้อใดมีเวลาว่างก็จะพยายามลงคลิปนะคะ บ่อยๆ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามกันเด้อ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีจ้า บ๊ายบาย